พิ่มขึ้นแสนล้านบาท พวกท่านเคยวิจารณ์ รัฐบาลที่แล้วว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา เที่ยวนี้ผมว่ากลายเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพู ท่านกู้เพิ่มขึ้นแสนล้านผมขอถามครับว่าท่านเอาไปทำอะไรครับ ไปแบ่งเค้กกันยังไงที่กู้เพิ่มมาแสนล้านเนี่ยเสียเวลาไปทำ สามสี่ เดือน เฉพาะช่วงปีหกเจ็ด คือปีนี้ครับ รัฐบาลมีแผนกู้เงิน ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านบาท ประกอบด้วยอะไรครับ หนึ่งที่ปรากฏอยู่ในงบประมาณกู้ชดเชยขาดดุลงบหก เจ็ด และอื่นๆ เจ็ดจุดเก้าสาม ล้าน แสนล้าน แล้วก็จะกู้ดิจิตอลวอลเล็ต อีกห้าแสนล้าน ผมใส่มาให้เห็นภาพเพราะรัฐบาลบอกว่าจะออกพรบกู้เงินเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในนี้ แล้วรัฐบาลบอกจะทำในเดือนพฤษภามันก็อยู่ในแผนนี้แน่นอน ถ้าสำเร็จ แล้วก็ยังจะต้องกู้ตามมาตรา ยี่สิบแปด ก็คือให้แบงก์ธกสชำสำรองจ่ายเงินไปก่อนแล้วรัฐบาลตามมาใช้หนี้ทีหลัง เช่นไร่ละพัน ที่จ่ายชาวนาไปอีก ห้าหมื่นสี่พัน ล้านยังไม่นับ เอ็กซ์ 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 ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกเอาแค่สามรายการนี้ รัฐบาลนี้จะกู้ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทก็คือ หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านนี่ยังไม่รวมบอกไม่รวมดอกคือดอกเบี้ย ปัญหาที่จะตามมาก็คือว่า รัฐบาลก็จะต้องใช้ตั้งงบประมาณใช้หนี้นี้ในปีต่อๆไป ทำให้ ศักยภาพ ในการที่จะมีพื้นที่การคลังเหลือในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศมันก็จะลดน้อยลง แล้วก็ศักยภาพในการใช้หนี้ของรัฐบาลนี้ ไปดูในพรบงบประมาณ เล่มเนี่ยครับ รัฐบาลนี้ ตั้งงบใช้หนี้เฉพาะเงินต้น อย่างเดียวผมไม่พูดดอกแล้วครับ ต้นอย่างเดียว แสนหนึ่งหมื่นแปดพันล้าน นี่คือศักยภาพแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเอาแสนสองหมื่นล้านตัวเลขกลมๆมีเท่านี้ครับ